สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาสุ่ม Random ให้ทุกคนก่อนนอนนะคะ ตอนนี้ใครคิดถึงคุณนะคะ แล้วเขาคิดถึงเรื่องอะไรนะ มาสุ่ม Random ให้ทุกคนในหัวข้อดีๆนะคะ พลังงานดีๆนะ ใครคิดว่าตรงชอบใช่ก็รับไปนะคะ ถ้าใครคิดว่าไม่ตรงไม่ใช่เอาไม่ใช่ก็ก็คือไม่ใช่ค่ะ <laughs> อะไร อะไรของเราเนี่ย ขอดูตัวตนของคนคนนั้นดีกว่านะคะ คนที่คิดถึงคุณน่ะ คนคนนั้นเขาจะเป็นใครกันหนอ โอ้ สเต็งนะคะ ราศีสิงห์ อืม เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะแล้วนะคะ อาจจะมี เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เคยแต่งงานมาแล้วนะ ต้องเคยมีการแต่งงานมาแล้ว หรือเซ็นเอกสารเลิกลาหย่าร้างอะไรอย่างนี้ หรือมีลูกติดนะคะ เป็นผู้หญิงก็น่าจะมีลูกน้อยอะ เก้าถ้วย โอ้ เป็นคนโสด <laughs> นะคะ เป็นคนโสดและมีความสุขมาก คือเต็มอิ่มอะในชีวิตของเขา คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขดีอยู่แล้วนะในชีวิตของเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ยังไง อยู่คนเดียว หรือจะมีแฟนไม่มี คือเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการมีแฟนเลยนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่า โอ้อยู่ยังไงก็ได้นะมีความสุข อยู่คนเดียวก็ได้ เก่งเก่งพอนะ ลักษณะเขาเป็นยังไงอีก The Magician The Magician โอ้โห เป็นคนที่ชอบในศาสตร์ของสิ่งลี้ลับนะคะ เรื่องลี้ลับ ดูดวง หรือเกี่ยวกับการนั่งสมาธิฝึกจิตอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบ ชอบเป็นพิเศษเลย คนคนนี้น่ะ พูดไปพูดมานี่มีใครคิดว่าเป็นแม่หมอไหมเนี่ย แต่มีแบบพลังงานแบบพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ หรือเป็นอาชีพเป็นหมอ เป็นพยาบาล หรือเป็นคนที่เยียวยาคนอื่นได้นะคะ The Magician หกดาบ หกดาบ เป็นคนที่ โอ้ ชีวิต พบเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย หกดาบ เจ็ดดาบ คนคนนี้เขาแอบชอบคุณนะเนี่ย คนที่คิดถึงคุณตอนเนี้ย เขาแอบชอบคุณนะคะ เจ็ดดาบ หกดาบเนี่ย The Magician เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไร ภายนอกที่เขาแสดงออก มีความสุขกับชีวิต แฮปปี้นะ อยู่คนเดียวได้ แต่ แต่ลึกๆแล้วเขามีคนที่เขาแอบติดตาม แอบมอง แอบสอดส่องชีวิตของคนคนนี้อยู่เนี่ย จะเป็นใครอ่ะ เป็นคุณหรือเปล่าไหนขอดูซิ ขอดูเจ็ดดาบนะคะ คือเรื่องอะไร ขอขยายหน่อยนะคะ จะเป็นคุณหรือเปล่านะ เจ็ดดาบคืออะไร สี่เหรียญ อืม เป็นสิ่งที่เขาหวงแหนมาก เป็นสิ่งที่เขารักหวงแหนแล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวาย เหมือนจะเป็นเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจ <laughs> คนนั่นแหละนะ อยากร้องเพลงอะไรอ่ะ ที่แบบสุดลึกสุดใจของใครก็ไม่รู้นะ เพลง เอ่อ นานแล้วแหละ เก่าแล้วของแหละ มารีน่าเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ นะคะ เพลงเก่ามาก <laughs> ขออภัยนะคะทุกคน พอดีว่าติดพ่อชอบฟังนะคะ ก็เลยติดมา พ่อชอบฟังเพลงเก่า เนี่ย เด็กถือไม้ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ สลับกันได้ เป็นคนที่รักอิสระน่ะ ลันลาน่ะ ร่าเริงสดใสน่ะ โอ้โห The Empress อันนี้น่ะ เหมือนคุณเป็นความสุขของเขานะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียวของเขา เป็นที่หนึ่ง เป็น number one ที่อยู่ในใจ ที่เขายกคุณไว้ให้อยู่ในใจ แล้วก็ขอเก็บไว้ในส่วนลึกสุดใจนะคะ โอ้ ห้าดาบ บางครั้งก็มีความสับสนในตัวเอง คนคนนี้ เอ่อ เหมือนจะเป็นคนที่มีสองบุคลิกหรือสองตัวตนเลยนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคนภายนอกเนี่ย จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความสุข มีความมั่นคง หนักแน่นในจิตใจนะคะ เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เฉลียวฉลาด มีเอ่อจิตใจดีเป็นแม่ แต่อีกมุมหนึ่งในโลกส่วนตัวของเขา เหมือนเป็นคนที่มีสองโลก นะคะ เมื่อเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาจะเป็นคนที่ชอบคิดมาก ชอบเครียด ชอบคิดมากคิดเยอะ เนี่ยเห็นไหม มีแต่ดาบมาหลังๆเนี่ย เจ็ดดาบ ราชินีดาบ เป็นคนเชิดเชิดเลิศเลิศหยิ่งๆนะคะ ไม่ยอมรับ อืม มาแล้วนะคะ เวลาเดิม มอเตอร์ไซค์ สิบ สิบเหรียญ โอ้ ที่จริงแล้วอ่ะ บอกไว้เลยนะ คนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เด็ดขาด นะคะ รักใครรักจริง รักใครรักจริง ถ้าหากว่า ไม่ได้ก็ไม่ฝืน ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่ไป ไม่ได้ก็ไม่รั้ง ไม่ได้ก็ไม่เอาไว้ <laughs> นะ ไม่ได้ก็ไม่อยู่ แต่ว่า ในเรื่องของหัวใจ เรื่องของความรู้สึก เรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่หนักแน่นมาก ถ้าให้เขาแสดงออกเนี่ย เขาไม่แสดงออกนะ คนคนนี้ถ้าให้เขาแสดงออกว่า เออ เขารู้สึกยังไง ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ในเรื่องของความรักเนี่ย ยากนะคะ เขาไม่แสดงออกมาให้ใครรู้ ให้คุณรู้หรือให้คนอื่นรู้เด็ดขาดเลย เพราะว่า เอ่อ เขาน่าจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์นะคะ ล้มเหลวเกี่ยวกับ ชีวิตคู่ การแต่งงานอะไรเงี้ย มันเคยล้มเหลว เคยเจ็บ เคยจบ เคยจากกัน เคยอยู่ด้วยกัน ตอนแรกก็รักกันดี ชีวิตดี พอหลังๆมามันก็เหมือนจะเริ่มมีปัญหา จืดจาง เอาง่ายๆว่าเขา ไม่ค่อยชอบ อืม คนที่ไม่มีความหนักแน่นในใจอ่ะ อืม เป็นคนที่ อยู่กับคนอื่นยากนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะจะเหมือนเป็นคนที่มีสองโลก สองบุคลิก สองโลกนะคะ เวลาที่อยู่กับคนภายนอกหรือการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เฉลียวฉลาดจัดการปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะ หรือแม้แต่แนะนำวิธีการหรือปัญหาให้กับคนอื่น ได้ทุกเรื่อง แต่พอมาอยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียว เขากลับมีบางเรื่องหรือบางอย่างเนี่ยแหละที่เขา เก็บซ่อนมันไว้ส่วนลึก เนี่ยจะเป็นเรื่องของครอบครัวนี่แหละค่ะ เหมือนประมาณแบบรอใครสักคนหรือรอคนคนหนึ่งคนที่จะสามารถ อยู่กับเขาได้จริงๆอ่ะ คนที่ใช่คนที่ เหมือนเหมือนกันกับเขาอ่ะ เหมือนเขารอคนที่เหมือนเหมือนกันกับเขา คนที่จะอยู่กับเขาได้เหมือนเขารู้ว่าจะต้องเป็นคนแบบไหน คนที่จะสามารถใช้ชีวิตเคียงคู่อยู่กับเขาได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ย จะต้องเป็นคนที่เหมือนกันกับเขาเท่านั้น ถึงจะสามารถอยู่กับเขาได้ <laughs> เพราะถ้าไม่เหมือนกันคือเขาไม่พูดไง ใครจะรู้กันล่ะ นอกจากว่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยอะไรที่มันเหมือนกัน ถึงจะ ไม่ต้องพูดเลย ถึงจะไม่ต้องพูดเลยก็สามารถที่จะเข้าใจกันได้อะ เออ มีไหม มีไหมคนที่ไม่ต้องพูดกัน แค่มองตากันก็เข้าใจกันได้นะคะ นี่มันคนหรือปลากัดเนี่ย หาว่านะคะว่าไม่ใช่ แต่คิดว่ามี มี แต่ถามว่า เมื่อคนสองคนที่ไม่ค่อยพูด แล้วมาอยู่ด้วยกัน โอ้ย จะนานแค่ไหนกันเนี่ยกว่าจะลงเอยเนี่ยไม่อยากจะคิดสภาพ หรือต้องแบบ อืม รู้กันแค่สองคนเหรอ เออ เหมือนเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คู่รักทางจิตวิญญาณที่ รู้ว่ารักกันในความรู้สึก แล้วก็เพราะว่าเหมือนเหมือนกันเนี่ยค่ะ เป็นคนเหมือนเหมือนกัน ไม่ต้องพูดกันก็เข้าใจ คุณ คุณรู้ไหมว่าคุณเชื่อไหมว่ามันมีจริงๆในคนแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นจึงบอกได้ว่าเป็นแค่คู่รักทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ในชีวิตจริงในทางรูปธรรมเนี่ย ไม่สามารถเป็นได้นะคะ เพราะอะไร อืม ต่างคนก็ต่างไม่พูดไงคะ ไม่แสดงออก ในด้านอ่อนแอหรือความ อ่อนโยนของตัวเอง หรือ ถ้ามาเจอกันเนี่ยกันจะมีความแตกต่างบางอย่าง ที่ มันไม่สามารถลงเอยกันได้หรือลงตัวกันได้ง่าย อย่างเช่น อายุ เชื้อชาติ หรือ เอ่อ ปัจจัยภายนอกนะคะ สังคมอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเข้ากันไม่ได้เลย ที่มันรู้สึกว่ามันต่างกันมาก แล้วมันเหมือน จะอยู่กันคนละโลกนะ เหมือน อีกคนนึงเป็นพระอาทิตย์ เหมือนคนนึงเป็น เป็นพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย ที่เหมือนกันนะ เหมือนกัน รู้สึกสื่อถึงกันได้ มีความสำคัญ มีความสำคัญในแต่ละบทแต่ละยามเหมือนกัน คือพระอาทิตย์ก็มีความสำคัญในตอนกลางวัน พระจันทร์ก็จำเป็นที่ต้องมีในตอนกลางคืนเหมือนกัน จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นเหมือนแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้ ต้องมี ต้องมีอะไรที่มาเหมือนเป็นแรงดึง ดึงดูดกันให้โลกหมุนไปในแต่ละวัน โอ้ ดู ดูลึกซึ้งเนาะ ดูลึกซึ้ง ดูลึกลับ ดูซับซ้อนเนาะ แล้วก็ดูทรมานด้วยนะ ถ้าความรักแบบนี้ เรามาดูบุคลิกเขา แม่หมอก็สาธยายไปเสียยาว ก็ประมาณนี้แหละบุคลิกของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า คนคนนี้เนี่ยเขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรมากที่สุดคะ ความรักเป็นเรื่องซับซ้อนนะบนโลกใบนี้ ใช้ทั้งชีวิตเพื่อเรียนรู้ก็เรียนรู้ไม่หมดหรอก จริงๆนะคะ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้ อ้าว หกดาบก็ยังมา ไม่คุณหรือเขานะคะ เป็นธาตุลมนะ กุมมิถุนตุลนะคะ The Fool เขาคิดถึงเรื่องของการที่คุณเดินไปจากเขา เหตุการณ์ตอนที่คุณเดินออกไปจากเขา เดินออกไปจากชีวิตของเขา แล้วไปใช้ชีวิตของคุณ เหมือนคุณทิ้งเขาเลยอ่ะ เห็นไหม หกถ้วย คิดถึงวันวาน คิดถึงวันนั้น วันที่คุณจากเขาไป มันเหมือนเขาเสีย <laughs> พูดอะไรของเราเนี่ย มันเหมือนเขาสูญเสียสิ่งที่ดี คนที่ดี คนที่จริงใจกับเขาที่สุด คนที่มีความรักที่แท้จริง และความปรารถนา ความห่วงใยของเขาน่ะ ไปอ่ะ ในวันนั้นน่ะ คนคนนี้ เอิ่ม ทำไมเราต้องเศร้าตามด้วย คือเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเงียบหายกันไปนะคะ แล้วคุณควรเชื่อไหมว่าเขาคิดถึงจุดนั้นวนไปวนมาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ และการแสดงออกของคุณหลังจากที่คุณ ไปจากเขาแล้วเนี่ย คุณก็เหมือนจะ ปล่อยเขาแล้วไหมนะ เหมือนคุณจะปล่อยวางเขาแล้วนะเนี่ย The Fool เนี่ย เหมือนคุณเหนื่อย คุณพอแล้วอะ่ะ อืม เนี่ยเห็นไหม พอเราพูดถึงเรื่องของการคิด วนซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย หนึ่งดาบมันก็ขึ้นมาแล้วเป็นแบบวนๆเนี่ยคิดถึง เขายังคิดถึงเรื่องนี้ซ้ำๆ และอาจจะยังมีการไปอ่านข้อความหรืออ่าน ดูรูปของคุณ ดูข้อความที่คุณกับเขาคุยกัน ซ้ำไปซ้ำมานะคะ คิดถึง การพูดคุยกัน กับคุณ พยายามส่งจิตส่งกระแสจิตมาถึงคุณ เห็นไหม สิบดาบ วันที่ เขาไหมที่เดินหันหลังจากคุณไปเองเนี่ย ดูดูแล้วเนี่ย เนี่ยเขานั่นแหละที่เลือกที่จะ เดินหันหลังจากคุณไป เลือกที่จะจบ เลือกที่จะไปจากคุณ ตอนนั้นน่ะ เขาเลือกที่จะตัดจบคุณ แล้วคิดอะไรอีก เนี่ย คุณก็รอเขา รอข้อความจากเขา รอเขาทักมา แต่เขาก็ไม่ทักมา สื่อสารมาอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่ทักมา เขาก็ปล่อยให้คุณรอข้อความของเขาอยู่อย่างนั้น โดยที่คุณ ทิ้งความสงสัยไว้ให้คุณว่า เออคุณผิดอะไร <laughs> อย่างเงี้ย เอ้า ฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันทำอะไรผิด เออ ตอน จะมาจะไปก็ไม่บอก เออ มีปัญหาอะไรก็ไม่พูดไม่บอก อยู่ดีก็เงียบหายไป เออ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป เห็นเราเป็นอะไรกันแน่เนี่ย เอ้า เห็นไหม คิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุข ที่ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมี ช่วงเวลาที่มีความสุขนะ คุณเป็นผู้หญิงที่ ร่าเริงสดใส เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ ที่ เขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามี passion มีไฟในการทำงาน คุณเหมือนไปเป็นแรงบันดาลใจให้เขา ตอนที่คุยกันก็ดีๆอยู่ เออ เพราะอะไรอะ เหตุผลเพราะอะไรกันแน่ เห็นไหม โอ้อัศวินถือไม้เท้ากับคิงถือไม้เท้าน่ะ เนี่ยเห็นไหม ทั้งๆที่คุณพยายามที่จะ treat เขาจะดูแลเขาอย่างดีทำให้เขาแบบ ได้รับความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับเขาน่ะ และเขาก็ได้รับด้วยแต่เขา กลับไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แต่เขากลับเป็นฝ่ายที่เมินคุณ เมินคุณดูสิงโตตัวนี้คุณราศีสิงห์แน่เลยเห็นไหม มีคนเกิดราศีสิงห์กับปีม้านะคะ หรือปีหมาได้นะคะ คือแบบ ดูสิ สิ่งที่คุณทำให้เขา เขาก็รู้สึกแบบมีความสุข คุณดูแลเขาดีเขาก็มีความสุข แต่เขากลับไม่เลือกที่จะ ไม่ทำอะไรให้คุณเลยอ่ะดู วันนี้ทำไมอ่านดูดราม่าดราม่าไงก็ไม่รู้ อ่ะช่างมันนะคะทุกคนชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็มีทั้งวันที่ดีและแย่ แต่มันก็แค่นั้นแหละ แค่ลมพัดมาแล้วก็ผ่านไป นี่ เห็นไหม สิบไม้เท้าน่ะ แล้วคุณก็เหนื่อย คุณรู้สึกมันเหนื่อย คุณทำให้เขาแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมา ดูสิ โอ้ คุณไม่ไหวแล้วค่ะคนคนนี้ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไปเลือกที่จะจบเห็นไหมเนี่ยตัวตนของคุณเลยเนี่ย King of Swords เนี่ย คุณก็เลยโอเค อืม โอเค ในเมื่อ เธอเลือกเส้นทางเดินของเธอแล้ว ฉันก็ ช่วยไม่ได้ ฉันก็ทำทำอะไรไม่ได้ ฉันก็ ขออยู่ ในพื้นที่ของฉันก็แล้วกัน คิดถึงอะไรดิ เห็นไหมเด็กถือไม้น่ะ ตอนที่ไปจากคุณน่ะ ตอนแรกๆที่เขาหันหลังจากคุณน่ะ มันอาจจะมีเอ่อคนใหม่เข้ามานะ มีเพจกับมีอัศวิน อาจจะมีคนใหม่เข้ามา ทีทเขามาดูแลเขา เขามีมี passion กับคนใหม่ เออ แล้วเขาก็เลยปล่อยคุณไง ปล่อยจอยคุณแล้วเป็นไงล่ะคราวเนี้ย เป็นยังไงคะกับคนใหม่ Devil เป็นไง เจอเจ้ากรรมนายเวร <laughs> Devil ไปเจอเจ้ากรรมนายเวรแล้วคนนี้ โอ้ The Sun คุณก็เป็น The Sun เลย เขาออกไปได้สักพักหนึ่งคุณก็ กลับมาล่าเริงสดใส แต่เขาไงล่ะ เจอ Devil เจอเจ้ากรรมนายเวรค่ะ เออ อ้าว พอรักกันมาได้สักพักหนึ่ง The Tower พัง พังไม่เป็นท่า เพราะคนคนนี้ดึงเขาไปอยู่ในจุดที่ มันย่ำแย่ จุดที่มันไม่ดี อ่ะ อยากดูไหมว่า เขาเป็นยังไง โอ้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ช่างเถอะ จะเป็นยังไงเรื่องเขาล่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน นั่นเราโกรธใครมาเนี่ย อ่านพลังงานอย่างนี้แล้วมันค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะคะทุกคน ถึงไม่ค่อยอ่าน เดี๋ยวเรามาดู เอิ่ม ไพ่อันนี้จะบอกอะไรนะ คนเรานี่ก็แปลกจริงๆ ถ้าเขามีข้อความที่บอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ กับตัวก็ไม่ได้ โอ้โห การเรียกร้อง เรียกร้องอะไร การ เรียกร้อง อยากพูดอยากคุยกับคุณนั่นแหละ อยากสื่อสารกับคุณนะ ช่วยเหลือ อืม เขาอาจจะมีปัญหาแหละกับคนที่เขาไปดีลด้วยเนี่ย เลิกกันแล้วไง เออ มีปัญหากันแล้วไง เมื่อกี้นี้เดี๋ยว Tower มันลงไง มัน ไม่ดีเหมือนคุณไง ไม่ใจเย็นกับเขาเหมือนคุณไง ใครจะไปอยู่กับเขาได้ คุณรู้ดี ว่าเขาน่ะอยู่กับใครไม่ได้หรอก <laughs> เออ คุณก็เลยปล่อยอ่ะ ถ้าเขาอยู่กับคุณไม่ได้นี่ เขาไปอยู่กับใครก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ คนอย่างเขาน่ะ คุณรู้ดี นะ เห็นไหม เตรียมตัว เหมือนอยากจะสู้อีกครั้งหนึ่ง นะคะ อยากจะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขห้าสิบเอ็ด สิบเจ็ด สี่สี่ นะ บางทีช่วงนี้คุณอาจจะเห็นหมายเลขพวกนี้บ่อยๆนะคะ อาจจะเป็น twin flame ไหมเนี่ย คล้ายๆกับคู่ twin flame คุมขัง เอ้า คุณบล็อกเขาหรือเปล่า นะ คุณบล็อกเขา เขาเข้าหาคุณไม่ได้ หมายเลขห้าหก เนี่ย พันธนาการหรือไม่ก็เนี่ย ยังไม่หลุดกับเดวิลไง จะออกก็ออกไม่ได้แล้วไงคราวนี้อ่ะ เออ ต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆเลยกับคน นั้นน่ะ เห็นไหม ไปเจอเดวิล ไปเจอวิบากกรรม ไปเจอกับดัก ตายแล้วทิ้งขุมทรัพย์อย่างคุณเอาไว้ คุณทำยังไงล่ะคราวนี้ คุณรักตัวเองสิคะ ธุรกิจการงานของคุณก็เจริญก้าวหน้าด้วย ถึงแม้ว่า บางวันคุณก็เครียดอยู่นะ มีความรู้สึก ของเขาสื่อมาถึงคุณน่ะ แล้วคุณก็เลือกที่จะหักดิบด้วยนะคะ หักดิบจากคนคนนี้ไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนที่เขาคิดถึงคุณน่ะ แล้วเขาก็คิดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ก็คนคนนี้แหละนะคะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราขอมาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคนนี้สิ เราแอบส่องความรู้สึกของคุณนิดนึง นิดนึง นิดนึง คุณ move on คุณบอกว่าคุณ move on นะ คุณ move on ได้จริงหรือเปล่า ขอไพ่ทาโร่บอกด้วย <laughs> อันนี้แม่หมออยากรู้เองค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ คุณรู้สึกยังไง รู้สึกยังไง Queen of Cup คุณไม่สนใจแล้วอ่ะ คุณปล่อยแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังมีนะ มีความรู้สึก มี มีรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวด มันวนเวียนวนเวียนมาในบางทีนะ แต่คุณไม่สนใจนะ คุณเลือกที่จะเมิน เห็นไหม อัศวินถือดาบเนี่ยวิ่งหนีเลย <laughs> หันหลังให้แล้วไม่สนใจแล้ว จะเป็นยังไงก็เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ คุณหันหน้าไปทำงานนะคะ ไปตั้งใจทำงานสื่อสารต่างประเทศคุณปล่อยอ่ะ เออ ปล่อยจอย ปล่อยไปแล้ว โอ้ แต่มันจะมีบางวันที่คุณอาจจะนึกถึงเขาแบบ นึกถึงแล้วเศร้าขึ้นมาก็คือวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เกี่ยวกับพระจันทร์เนี่ยแหละ คุณจะนึกถึงเขาคนนี้เป็นพิเศษนะ วันนี้วันพระหรือเปล่านะคะ ไปตรวจดูสิ อันนี้ไม่รู้นะคะ <laughs> ว่าวันนี้วันอะไร ใช่วันพระไหมนะคะ ใกล้วันพระวันโกนวันอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ที่ใกล้ เนี่ย มันจะนึกถึงเขาเป็นพิเศษนะคะ วันขึ้นแรมแรมอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม Judgment โอ้ ตัดกันไม่ขาดจริงๆ คุณกับคนคนนี้ตัดกันไม่ขาด แต่เขาแอบมองคุณนะ แอบมองคุณ แอบส่องคุณ ดูชัยชนะของคุณ ดูการประสบความสำเร็จของคุณ แล้วก็อยากมาหา อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ยังไม่ได้ เพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละนะคะ การที่เราออกไปจากใครสักคนหนึ่งแล้วทิ้งให้คนหนึ่งคิดเรื่อยเปื่อยไร้สาระอยู่คนเดียว เหมือนคนโง่งี่เง่าอยู่คนเดียวอ่ะ เออ แล้ว อะไรอ่ะ ตอนเธอมาเธอก็มาดีๆ แต่ตอนเธอจะไปเธอไปดีๆไม่ได้หรอ เธอ เธอกลัวว่าฉันจะเกาะขาให้เธออยู่กับฉันได้ยังไง เอาเดี๋ยว <laughs> แม่หมอจะโมโหทำไมเนี่ย โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนที่จะเลยเถิดนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย